ไม่อยากโดนแฮ็กไลน์ต้องฟังค่ะ จะรู้ได้ยังไงว่าเราโดนแฮ็กไลน์หรือเปล่า โดนขึ้นมาแล้วต้องทำยังไง หรือมีวิธีป้องกันยังไงบ้าง วันนี้สรุปมาให้แล้วค่ะ พอเราพูดถึงแอป LINE เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเงินให้ไปโดนโกงเหมือนในแอปธนาคาร หรือว่าไม่ได้มีการเอาไปทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเหมือนในแอปโซเชียลมีเดียอื่นๆนะคะ แต่ว่าเนี่ยมีเคสที่โดนโกงเงินจากไลน์ไปเยอะมากๆนะคะ เคสเนี้ยส่วนใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นในหมู่ของผู้ใหญ่ในบ้านเราเนี่ยแหละที่ถูกสวมรอยไปขอยืมเงินคนนู้นคนนี้แทน เชื่อไหมคะว่าในปีนี้พันกว่าเคสแล้วนะคะ ที่มาแจ้งความเพราะว่าโดนสวมรอยในไลน์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาเล่าว่ามันมีวิธีเช็คยังไงว่าเราโดนแฮ็กไลน์หรือเปล่า หรือว่าเราจะป้องกันยังไง หรือว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราโดนขึ้นมาแล้ว จะต้องทำยังไงบ้าง วันนี้สรุปมาให้ค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เราโดนแฮ็กไหม คนที่ทักมาเนี่ยใช่เพื่อนเราจริง ๆ หรือเปล่า ดูยังไงค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สมมุติว่าเราล็อกอินเข้าไลน์ตามปกติ แล้วมันดันขึ้นมาว่าเบอร์โทรหรือเมลของคุณไม่ได้ลงทะเบียนไว้ อันนี้เลยค่ะ บัญชีเราก็คือโดนฮุบไปแล้วแน่นอนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราใช้บัญชีเนี่ยล็อกอินผ่านคอมอยู่แล้ว มันก็อาจจะไม่ได้เด้งออกนะคะ หรืออย่างอีกเคสหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดมิจฉาชีพเนี่ยเขาไปล็อกอินบัญชีไลน์เราผ่านคอม มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่รู้ตัว อ้าว แล้วอย่างนี้เราต้องทำยังไงถึงจะรู้ว่าเราโดนแฮ็กนะคะ มีวิธีง่ายๆค่ะ เราก็หยิบมือถือเราขึ้นมานะคะ ไปที่ setting account แล้วก็คลิก device ค่ะ ทีเนี้ยเขาก็จะโชว์ข้อมูลมาว่ามีชื่อเครื่องไหนมาล็อกอินในเครื่องเรา location ที่ไหนเวลาอะไร อย่างสมมุติว่าเราเห็นว่า location มันแปลกมาก ฉันไม่เคยไปแบบสมุทรปราการเลยนะทำไมเครื่องฉันไปล็อกอินที่นู่น เรารีบกด log out เลยค่ะ และจากนั้นนะคะ ขอให้รีบไปเปลี่ยนรหัสผ่านค่ะ หรืออย่างอีกเคสหนึ่งนะคะ ที่สังเกตได้ง่าย ๆ เลยก็คือเราเข้าไปในแชทที่เราคุยกับเพื่อนเรา แต่เราอ่ะเห็นข้อความที่เราอ่ะไม่ได้เป็นคนกดส่งมาค่ะ หรืออีกเคสหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มแชทไลน์เพื่อนเรา แต่เรายังไม่ได้ทันได้อ่านเลย คลิกเข้าไปมันบอกว่าอ่านแล้ว อย่างเงี้ยก็แสดงว่าเราอะโดนแฮ็กไลน์แน่นอนค่ะ อย่างในทางกลับกัน มีเพื่อนทักเรามาแต่เป็นข้อความแปลกๆ ภาษาแบบไม่ได้ธรรมชาติเลย มันแบบอ้อมๆมาว่าเติมบัตรเงินสดให้หน่อยสิช่วงนี้ไม่มีเงินสดโอนมาบัญชีนี้ก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ เรายิ่งต้องสงสัยเราอาจจะใช้วิธีว่าเฮ้ยลองโทรไปถามเพื่อนก่อนยิ่งเพื่อนบางคนน่ะไม่ได้คุยกับเขามาตั้งนานอยู่ดีๆเขาจะมาขอให้เราโอนเงินให้อย่างเงี้ยได้เหรอมันแปลกนะโทรเช็คดูก่อนนะคะเพื่อความมั่นใจอย่าเพิ่งรีบโอนค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าโดนแฮ็กแล้วต้องทำยังไง อันดับแรกก็คือแนะนำว่าให้ไปแจ้งตำรวจไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ เราก็ต้องไปแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้บัญชีไลน์ของเราไปหลอกให้ใครเขามาโอนเงินให้เราค่ะ ถามว่าออนไลน์ได้ไหมออนไลน์ได้ค่ะ เข้าไปแจ้งที่เว็บ thaipoliceonline.com หรือโทรเบอร์ 1441 ค่ะ หรือถ้าเกิดเป็นเคสที่ว่าเราไม่สามารถล็อกอินเข้าไปในไลน์ได้แล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้เราติดต่อไปที่ Contact Center ของ LINE เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถดำเนินการกรอกได้โดยที่เราไม่ต้องล็อกอินค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แนะนำว่าให้เราแนบใบแจ้งความใส่ลงไปด้วยค่ะ หรือว่าในอีกเคสหนึ่งนะคะ เรายังล็อกอินเข้าไลน์ของเราได้อยู่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แนะนำว่าให้เรารีบเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าอีเมลเลยนะคะ วิธีเปลี่ยนเนี่ยง่ายมากค่ะหยิบมือถือขึ้นมาไปที่ setting account แล้วก็ email หรือว่า password นั่นเองค่ะ ยิ่งบางคนนะคะไปเชื่อมต่อระบบ LINE กับ Facebook ไว้เนี่ยแนะนำเลยค่ะว่าให้รีบไปเปลี่ยนรหัสผ่านใน Facebook ด้วยนะคะเพราะบางเคสเนี่ยของการโดนแฮ็กก็คือว่าเขาได้รหัสผ่านจากใน Facebook ของเรามาแล้วเขาก็เอามาแฮ็กใน LINE ของเราต่อค่ะดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ตัดการเชื่อมต่อไปเลยน่าจะดีที่สุดค่ะหากเรามีบัตรเครดิตเดบิตใดๆที่เราผูกไว้กับ Rabbit Line Pay นะคะแนะนำให้เราไปแจ้งธนาคารค่ะให้ระงับไว้ก่อนนะคะจะได้ไม่เสียหายหนักค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็คือแจ้งเพื่อนและคนรู้จักให้ได้มากที่สุดค่ะเพราะเพื่อนหรือคนรู้จักเราคนในครอบครัวเราเนี่ยเขาจะได้ไม่ไปถูกมิจฉาชีพหลอกให้เขาโอนเงินไปนะคะเสียหายหนักเลยทีนี้ถ้าเรายังไม่เคยโดนเราจะเตือนพ่อแม่คนรู้จักเพื่อนเราให้รอดพ้นจากมิจฉาชีพแบบนี้ได้ยังไงอย่างแรกเลยนะคะถ้าเกิดเรายังไม่แน่ใจว่ามันเป็นใช่คนรู้จักของเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นลิงก์จากเว็บไซต์จริงไหมอย่าไปกดลิงก์เด็ดขาดนะคะมันอันตรายมากเพราะบางคนเขาอาจจะบอกว่าลิงก์นี้มันเอารูปเธอไปโพสต์นะเรากดเข้าไปเนี่ยค่ะโอ้โหดึงข้อมูลเราไปหมดหรือบางทีนะคะยังไม่ทันได้กรอกข้อมูลอะไรเลยแค่คลิกลิงก์ไปเท่านั้นแหละเข้าไปอีกทีไลน์หายหมดแล้วค่ะหรือบางลิงก์อ่ะถ้าเกิดเรากดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นมาว่าหน้าจอล็อกอิน Facebook ค่ะพอมิจฉาชีพพวกนั้นนะเขาได้รหัสผ่านเราจากใน Facebook ใช่ไหมคะเขาก็จะไปล็อกอิน Facebook ของเราเนี่ยเพื่อเข้าไปในไลน์ของเราได้เช่นกันในเคสที่บางคนเนี่ยเขาเชื่อมไลน์กับเชื่อม Facebook ไว้ด้วยกันนะคะดังนั้นค่ะอย่าไปกดลิงก์เด็ดขาดเลยค่ะถ้าเกิดอยู่ดีๆเนี่ยนอนเล่นมือถือแล้วมันก็มีลิงก์เด้งขึ้นมาว่าอ้าวเรากำลังล็อกอินในเครื่องอยู่ทั้งที่เรามั่นใจมากว่าเราไม่เคยไปล็อกอินในคอมหรือใน iPad เครื่องใดๆเลยนะคะเราก็อย่าไปกดอนุมัติค่ะเพราะนั่นหมายความว่ามันมีอีกคนนึงพยายามแฮ็กไลน์เราอยู่นั่นเองค่ะต่อมาเนี่ยมันก็จะมีระบบที่ช่วยให้เราป้องกันได้ในอีกระดับหนึ่งค่ะก็คือเราเนี่ยหยิบมือถือเขาขึ้นมาเราก็กดไปที่ setting แล้วก็ไปที่ account ค่ะบางคนเนี่ยอาจจะเลือกว่าไม่ล็อกอินผ่านคอมเลยก็ได้ถ้าเกิดเราไม่จำเป็นต้องใช้ไลน์ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะหรือบางคนนะคะจำเป็นจะต้องล็อกอินผ่านคอมค่ะแนะนำว่าให้ตั้งรหัสผ่าน2ชั้นนะคะเพราะว่าเวลาที่จะเข้าไลน์ผ่านคอมของเรามันก็จะขึ้นมาค่ะว่าเฮ้ยใช่เราจริงๆหรือเปล่าต่อมาค่ะถ้าเกิดเราไม่ได้ล็อกอินเข้าใหม่บ่อยๆนะคะให้ปิดการเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านไปด้วยเลยถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้ Facebook ค่ะในการล็อกอินไลน์อย่าลืมตัดการเชื่อมต่อไว้ด้วยนะคะอย่างน้อยเวลาเราจะโดนแฮ็กเนี่ยเราก็จะไม่โดนทีเดียว2บัญชีค่ะสุดท้ายค่ะปิดการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติค่ะง่ายมากเข้าไปที่ Setting แล้วก็เลือกคำว่า Friends ก็ปิดระบบการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไปเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะมีใครเคยใช้ไลน์แล้วโดนมิจฉาชีพมาหลอกบ้างเรามาแชร์บอกต่อกันได้เลยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านเนี่ยจะได้แบบว่าเรียนรู้ว่ามันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นจริงนะอย่างเคสนี้นะคะใครเห็นว่า part ไหนเนี่ยสามารถเพิ่มความปลอดภัยให้กับเพื่อนให้กับพ่อแม่ให้กับครอบครัวเราได้อย่าลืมแชร์ต่อส่งต่อนะคะจะได้ไม่ต้องมีใครโดนหลอกจากมิจฉาชีพอีกนะคะไม่เสียเงินแล้วก็ไม่เสียความรู้สึกด้วยค่ะไปแล้วนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ